วันนี้ Benio อยู่ที่ไหนคะลูกฮะ
โลกของเธอจะกว้างแค่ไหนจะใหญ่เพียงใดฉันไม่รู้แต่ที่ฉันรู้คือโลกของฉันมีเธอคนเดียว
วันนี้มาอยู่ที่ไหนเนี่ย W เหรอคะ เบนโอจะกินข้าวหรือกินเค้ก กินอะไร กินอันนี้
เธออาจจะมีอดีตให้จำและอนาคตให้ต้องคิด
โอ้ ยกินข้าวคำหนึ่งได้ไหม
แต่ฉันนั้นมีที่นี่ตอนนี้เท่านั้นเอง โปรดอยู่กับฉัน ก่อนได้ไหมเธอ
โอ้ยมาตีหมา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 เจ็บ ตีหมาหมาได้ยังไงหมาหมาเจ็บนะ
ก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกันอีกต่อไป
ไหน โอ้ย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 
อยู่กับฉัน ก่อนได้ไหม
เร็วหันมาหามาม่าหน่อยค่ะ
ก่อนฉันจะโตขึ้นไปเป็นวัยที่มีเหตุผล
เล่นอะไรคะลูกฮะ หืมเป่าเหรอ อ๋อ เล่นเป่าเหรอ มันเป่ายังไงอันเนี้ยลูก